สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง saragaset นะครับ EP นี้ก็อยู่ที่สวนค่ำๆมืดๆนะครับ มาหาส่องแมงจีนูนแมง กินูนนะครับภาษาอีสานแมงกินูนนะครับ ภาษากลางก็ด้วงกุหลาบนะครับ คือศัตรูของ ไม้ ยอดไม้อ่อนๆทุเรียนพวกนี้นะ ก็คือแมงกินูนหรือด้วงกุหลาบ ครับ เขาจะมาทำลายยอดอ่อนของทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็เรากำลังออกดอกแต่ไม่รู้จะติดลูกไหมทำไมทุเรียนมันไม่เป็นลูกง่ายเหมือน ละมุดก็ไม่รู้ อันนี้ทุเรียนกำลังแทงยอดใหม่ นี่อีก ต้นหนึ่งที่เขาชอบก็คือ ต้นสาลี่อันนี้สาลี่นะครับ เผื่อใครไม่รู้ สาลี่เพาะเมล็ดครับต้นสาลี่ เป็น สาลี่ จำสายพันธุ์ไม่ได้แล้วซื้อ ลูกมากิน อันนี้แอปเปิลนะครับต้นแอปเปิล หาดูแมงจีนูน นะครับ ใกล้ถึงฤดูแล้ว ฤดูนี้แหละที่เขาจะออกมานะ ทุเรียน ออกยอดอ่อนอ่อนแบบนี้นะครับ ของโปรดเขาเลย อันนี้เนี่ย ทุเรียนเล็ก นะครับ นี่ครับมาเจอตัวจนได้ครับนี่ ผมจะให้ดู นะ นี่แหละครับ เนี่ยกำลังกินเลยเนี่ยกิน ยอดอ่อนทุเรียน เนี่ย เผลอไม่ได้ครับ เผลอไม่ได้ นี่ บนยอดมันเต็มเลยครับ เต็มเลย โอ้โหอันนี้คือ ได้ดินใหม่เนี่ยได้ดินใหม่เขาก็ แทงยอด งามๆไอตัวแมงกินูน ยั่วใจมันซะเหลือเกินนะครับ มันก็มานี่ เป็นรุ่นตัวใหญ่นะครับของรุ่นเนี้ย เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย แต่ ที่นี่เขากินนะแมงกินูนเนี่ยครับ แถว ภาคอีสานเนี่ยเขากิน นะโอ้ แต่ว่าผมไม่กินหรอกเพราะว่ามันไม่มี เนื้อสัมผัสไม่มีเนื้ออะไรเลย มันมีแต่ กระดองแข็งๆ เปลือกแข็งๆก็ไม่รู้จะกินอะไรมัน เดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดู มันยังไม่ลุกเลย ดูข้างล่างให้นี่ นี่ครับ นี่ บางตัวก็บินไปแล้ว นี่ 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 โอ้หลายตัวเลย นี่ครับ เยอะไหมอยู่นู่น เหรอ ไหนไปดูดิ ดอกลำไยก็กินครับงานนี้ ศัตรู ของ ไม้ผล
กัดกินหมดเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
อันนี้ ด้วงกุหลาบเล็กแมงกินูนเล็กเนี่ย
อืม
ตัวนี้
อืม
ก็อันตรายครับ ตัวนี้ยิ่งอันตราย เพราะว่าปริมาณมันจะเยอะ แล้วคนไม่กินด้วยนะครับ เวลามันมาทีมันมาเยอะ ต้อง ใช้วิธี พ่นสาร กำจัดเท่านั้นนะครับสำหรับด้วงกุหลาบ หรือแมงกินูนเล็กเนี่ยนะครับ เวลาเขา เอาไหนล่ะในกล้องทำไมมองไม่เห็น มองไม่เห็นก็จับให้ดูเลย เนี่ยครับ เวลาเขามาทีเขามาเป็นฝูง
นู่นน่ะเต็มเลย
แล้วเขากินนี่คือร่องรอย ของการทำลายของเขานะครับ พอ ถ้าถามว่า อ๋อมันเป็นผลเสีย ครับเพราะว่า พอใบเขาโดน กัดแบบนี้แหละ เขาก็ไม่สามารถที่จะ ปรุงอาหารได้เต็มที่ไงครับ
ดูดกินน้ำเลี้ยงเนี่ย
พอปรุงอาหารไม่ได้เต็มที่นะครับ ผล ดอกก็ร่วงก็รีบ ครับเนี่ย
ห้องครัว
ต้อง สารกำจัดแมลงครับ ถ้าตัวเล็กๆเนี่ย
ห้องครัวถูกทำลาย
มันทำอะไรไม่ได้อะ ลองเขย่าดูสิ บินว่อนเลยครับบินว่อนเลยบินว่อนเลย ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม นะครับนี่ เยอะมาก ต้อง ใช้สารเคมีเท่านั้นครับ ถึงจะเอาอยู่ อันนี้ลำไย นี่อีกต้นหนึ่งดูดิ ต้นนี้ลำไยพันธุ์อะไรนะ
อีดอก โอ้ยโอ้
ลำไยอีโด นี่ กินนูนไง
อืม
เก็บไปฝากคนที่เขากิน
โอเคค่ะ อืม
เต็มเลย เขย่าดูสิ
โอ้อยู่ข้างบนเต็มเลย
แมงกินูนใหญ่อะเวลาเขย่ามันก็ยังพอร่วงนะครับ แต่กินูนเล็กเนี่ย ไม่ร่วงนะเขย่านี่บินว่อน ไปเรื่อย
กลับไปจับที่เดิมอยู่วะ
เรากลับมา กินเหมือนเดิม อย่างตรงต้นทุเรียนที่ผมเขย่าให้ดู ทุเรียนใหญ่จีนูนใหญ่ เขย่าแล้วเขาร่วงเต็มพื้นเขาไม่ได้กัดแค่ยอดนะครับไม่ได้กัดแค่ใบนะเนี่ยช่อดอก เนี่ยกัดขาดไปเลยอ่ะ ลงเกือบหมดละ ดูอีกต้นนึง อันนี้ต้นใหญ่จะมีไหม
มันบ่เป็นยอดเด้ต้น
อ๋อไม่มียอดก็ไม่มา
กำลัง
ลองเขย่าดูดิ ไม่มียอดเขาก็ไม่มา พวงไหนยอด แตกยอดเยอะๆยอดอ่อนเยอะๆนี่ นะไปแล้ว
ต้นแรก
โอ้นี่ แม่นี่สองตัวมาเอาเนี่ย ทีนี้
ฮะ ต้นแรกเหี่ยวยัง
เดี๋ยว เริ่ม
โอ้ หกหมดจ้ะ
นี่โอ้
ฮะ
ลงหมู่เบิดด้วยนี่
ฮะ ตรงโพ้นยังวะ
นี่ จริงเนี้ยเขย่าเลย บินกลับมาให้กลับ ตัวนึง
ฮะ
ตกลงไปนะ ไฟส่องอยู่นะ ดูเต็มเลยเขย่าไหม มันไม่ลง
มันคือเสียงอะไร
ไมโคร
ไมโคร
ยังไม่ลงเลยตัวนั้นยังไต่เฉยอยู่เลย
นะ
มี 3-4 ตัวเลย
ออกไปคืนเสย
โอ้เป็นสิบ เป็นสิบเขย่าอีก แรงๆเลย
ตีนพ่อนะ
ไปเยอะไหม
เยอะ
โอ้โห
ไม่อยู่ไม่หมดนี่นะ ไม่เหลือ เหลือทุเรียน
ดู
อันนี้กำลังเริ่มออกยอด
โอเคครับจบภารกิจวันนี้